เอาละครับวิธีตามเรื่องร้อยกันเลยนะครับเจ้าสีสามใส่หรือเปล่าจระเข้ตัวนี้ทุกท่านได้ชมกันนะครับติดตามว่าจะใส่ได้สำเร็จกันหรือเปล่านะครับ
ซูมไปยังลูกซูมไป เออ จอมดูสิดูดูนิ่งๆน้องจอมจอม
จอม
เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
เฮ้ยจอมที่เราไม่ชอบแล้วอ่ะ
จอมมานั่งอยู่กับแม่มา
ทีหลังไม่ต้องมายุ่งนะ
ดูพี่เขาดูพี่เขา
เอาละครับ
เฮ้ย
ไปครับแล้ว
โอ้ยมา
โอเคแล้วยังปลอดภัยครับท่านน้อยวีเลครับขอบคุณครับผมเสียงปรบมือและรางวัลที่มอบให้กับน้องเอิญมานะครับ
โยนไปโยนโยนโยน โยน โอ้โห บอกให้โยนแบงค์ก็โยนอะไรเหรียญนะลูกโยนเหรียญอันนี้นี่โยนอันนี้ไปโยน ไม่เป็นไรนี่ไงพี่เขามาเก็บแล้วค่ะ
นี่ไง
เขาลงมาเก็บแล้วไงลูก พอแล้วพอแล้ว
ทั้งหมดแค่นี้เองเหรอ
พี่ปูเฟี้ยงแล้วเหรอ เฟี้ยงไปแล้ว
แค่นี้เหรอ
หมดเฟี้ยงแล้วเหรอ
แค่นี้เหรอแม่จบแล้วเหรอ
ยังค่ะ อุ้ยเขาไปฝากไว้ที่จระเข้ มันไม่กินเหรอจอมอุ้ย
ของหนูนะ
อุ้ยจอมจอมไปเอาคืนมา
เอา
โอเคครับไปติดตามเรื่องหนึ่งร้อยวิสูนะครับเดี๋ยวจะเอามือเข้าลงเงินรางวัลในฝ่ายจระเข้ตรงนี้ออกมาให้ได้ชมกันนะครับ
มาขอโทษ
ติดตามด้วยว่าเขาจะออกมากันหมดได้หรือเปล่านะครับ
อุ้ยเขาว่า
หยิบแล้ว หมดหรือยัง
แล้วใส่
อะไรกันอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ตกใจอะไรอ่ะหนูไม่เห็นตกใจเลย
อุ้ยน้ำตกแล้ว น้องตกใจน้องตกใจ น้ำอยู่นี่น้ำอยู่ อุ้ยขนลุก
หมดหรือยังเอ่ย
พอแล้ว
เอ้ย มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลย หมดแล้วนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ เสียงปรบมือรางวัลที่มอบให้กับนักแสดงเรานะครับขอบคุณนะครับ
เหรอ
เรามาติดตามด้านน้อยไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาเงินรางวัลมาคืนกับจระเข้เขาจะมาในรูปแบบไหนหรือว่าเสียวกันขนาดไหนนะครับ
พี่ปูดู
โอ เคครับ เมื่อคืนได้สำเร็จนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือเงินรางวัลที่มอบให้กับนักแสดงของเรานะครับขอบคุณครับ
คนละมือมาก
จระเข้ไม่เมื่อยปากเหรอ
ไม่มีนะ แต่ตัวเล็กเนี่ยน่ารักจังเลย อยากเลี้ยงไหมล่ะ
เออขอขอซื้อ
เอาไปติดตามโปรแกรมต่อไปครับเดี๋ยวทางด้านน้อยวีระเดชเขาจะอุ้มจระเข้ขึ้นมาโชว์ทุกท่านได้ชมกันครับไปติดตามเดี๋ยวเขาจะอุ้มจระเข้ขึ้นมา
นี่ค่ะจิ้งหรีด
ให้ท่านชมกันได้สำเร็จกันหรือเปล่าครับ
ไม่เอาไหม
ดู ดูดิดูด้านล่าง
ทำไมเขาไม่เอาตัวใหญ่บ้างอะ ล่าเองกับเป็นจิ้งเหลนนะ <laughs>
เออจิ้งเหลน
ใครจะนั่งนอน
อยากไปถ่ายตรงนั้นบ้างแล้วอะ ไม่มองอะไร
ถึงบ้านยัง ถึงบ้านแล้วเหรอไม่รู้มันถึงบ้านยัง
พร้อมหรือยัง อือขึ้นมาแล้วครับด้านหนึ่งวีระเดชนะครับ
จระเข้ไม่ใช่จิ้งเหลน
และแล้วสองหนุ่มของเราก็เตะท่าให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกจากฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการ
จอมปรับมาถึงบ้านแล้ว นี่น้องจอมดูสิ เร็วๆอย่างเงี้ย
ถ่ายเลยเสร็จแล้วถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายคุณแม่ชิดนะอุ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ฮะ เสร็จ เออ ไปเชิญ
เอาละครับสำหรับการแสดงการต่อสู้จากประเทศรอบนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ Goodbye thank you ครับท่านใดสนใจถ่ายรูปจระเข้เชิญลงมาด้านล่างได้นะครับ ไม่มีอันตรายนะครับท่านที่ยังไม่ชมช้างเดินมาด้านหลังวัดกันเราเลยมานั่งถ่าย